หรือซี้นหยังก็ได้ ที่เรามัก ผ่าจั่งซี้ก่อน มันจะง่าย เอาเอาอันในมันออกนำแหน่เด้อ ทนมาก <laughs> อันนี้เขาปอกเปลือกมันแล้ว มันจะเขียวอยู่ เอาออกหลายๆแต่ว่าหลายคนอาจสิเคยกินแล้วเนาะมักตูน ช่วงนี้นี่อิหยังก็กินได้เบิด อันนี้หยังก็เอิ้นอิหยังอะ มัน มันสำปะหลัง เคยแกงกับอันผักกาด มันก็แซ่บอยู่เดะ เพราะว่ามันได้กินผักกาดหลายกว่ามันสำปะหลัง เพราะมันสำปะหลังมันสิบ่มีกลิ่นอิหยังเลย อันนี้น่าจะประมาณนั้นแหละเนาะทุกคนเนาะว่าบ่ ตัดเป็นตอน พอดีปากพอดีคำเอาทุกคนบัดนี้เราก็ตัดแล้วแล้วค่ะตัดเป็นตอนเป็นตอนผู้ใดมักตอนใหญ่ก็ตัดตอนใหญ่ผู้ใดมักตอนน้อยก็ตัดตอนน้อยตามที่ทุกคนมักเลย <laughs> วันนี้เราก็สิแกงใส่อันอีหยังก็เป็ดก้างของเป็ดเป็ดของก้างกระดูกเป็ด อันนี้เราเราต้มแต่มื้อสวยมาแล้ว เพราะในใจเราคิดว่าเราสิต้มมันเป็ดนี่ไว้เราสิแกงใส่มักโต้นในใจว่ามักแฮงมักแฮงวันนี้แต่บ่เคยกินแต่ดอกว่ามักแฮง <laughs> แต่ยิ่งเขาเจ้าบอกว่ามันแซ่บแซ่บเลยทุกคนเราก็จะมาแกงกับโตเป็ดนะจ๊ะทุกคนว่ามันจะอร่อยไหมว่ามันสิแซ่บหรือบ่แซ่บหนาสิเบิ่งคือสิแซ่บเนาะเบิ่งแต่น้ำซุปเฮาทุกคนตอนนี้น้ำมันกัดสิน้ำฟดแล้วเราก็จะเอามักตูนเราใส่เลยนะ ใส่มักตูนลงไป อื้อหือควันไฟบ่ธรรมดาเลย โอ้ยแต่งกินยามใดไห้ยามนั้นไห้ย้อนขี้คร้านแต่งพี่เนาะแล้วเราก็รอ ทุกคนตอนนี้มันก็สุกแล้วหน้าตามันก็จะประมาณนี้ แต่ว่ารสชาติมันไรเลยทุกคนมันโคตรแซ่บเลยอ่ะ แซ่บเลยย้อนเฮาใส่อันผงชูรสมันเยอะ มันก็เลยแซ่บ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่แล้วเราก็จะไปกินข้าวด้วยกันนะนั่นบอกไทยแล้วค่อย เดี๋ยวเราสิตักแล้วเราก็ไปกินข้าวกันเด้อทุกคน แล้ว อันนี้ก็คือแกง ใส่อันใส่กะละมัง <laughs> กะละมังน้อยค่ะไม่ได้ใส่ถ้วยนะทุกคนเราเป็นคนมากินหลายหั้นนะกินข้าวคนเดียวเด้อวันนี้แกงมักโต้แล้วก็อันนี้เมนูเพิ่มก็คือเลือดแป้งที่เขาแป้ง เขาแป้งแล้วแบบถ้ามันไว้โดดแล้วเขาต้องไปคั่วก่อนให้มันสุกก่อนมันจึงแซ่บ มาจ้าทุกคนมากินข้าวน้ำกัน มาลองรสชาติว่ามันเป็นยังไง แล้วมันก็แซ่บอยู่เนาะเขาใส่แป้งนัวมันหลายใส่ผงชูรสมันเยอะก็เลยแซ่บ อืมแซ่บอยู่นะ คือ คืออย่างวะคือบางอย่างวะเขาเอิ้นบางอย่างลืมชื่ออะ บางอย่างบ่ฮู้ เออว่ามันแซ่บอยู่ มาเริ่มมากินข้าวนำกัน ให้เสียดายมันมันเกิน เพราะว่า ตัวเป็ดมันหันนะ มันตุ้ยเกิน บ้านเขาอื่นอาจจะใช้ถ้วย ในบ้านข่อยบอเดอร์ใส่กะละมังอย่างเดียว อืม มันแซ่บแบบบ่ฮู้ว่าเฮาสิบอกจั่งใดรสชาติมันเป็นจั่งใดบ่ฮู้เลย พูดแต่ว่ามันแซ่บถ้ากินแล้วมันสิติด บางคนอาจสิบ่มักกินแต่กี้หลาก็บ่เคยกินแต่กี้หลาก็บ่กินเด้อเพราะว่ามันมีกลิ่นหั้นนะเขาแกงมาแล้วเรามากินแล้วรู้รู้สึกกิน กินกินแนวใดอะ แต่เดี๋ยวนี้น่ะบ่รู้สึกมันบ่มีกลิ่นเลยรู้แต่ว่าแซ่บอย่างเดียว บ่ต้องย้ำเลย กลืนลงอย่างเดียวเลย อืม ยุง ยุงกับพอยุง ยุงจะกินน้ำ เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้แหล้วเนาะ เพราะว่าน่าจะไปกินข้าวก่อน แบบว่าคันเฮาสิกินโซ่จังซี่มันก็อายอายกล้องได้หั่นนะ <laughs> เออ แล้วก็สำหรับที่ว่าผู้ใดอยากลองเฮ็ดกินหรือว่าผู้ใดเคยกินหั้นนะก็เฮ็ดได้เด้อเฮาใส่ซี้นหมูก็ได้ซี้นไก่ก็ได้ซี้นหยังก็ได้ใส่ได้หมดซุอย่าง แต่สำหรับว่า ใส่ซี้นหมูมันก็อีกรสชาติหนึ่งแต่ใส่ซี้นเป็ดมันก็อีกรสชาติหนึ่งเพราะว่าถ้าเฮาต้มซี้นอันนี้หยังก็ ตัวเป็ดนี่นะให้ด้นๆนะให้มันเนื้อมันอ่อนเบิดหั้นนะ มันจะแซ่บอีกเพราะว่ากลิ่นมันหอมกว่า แล้วมันก็ดับกลิ่นโตที่มักโตนเลย แต่ว่าสำหรับเมนูมันแซ่บอยู่เลยเมนูนี้นะไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย